การระลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา ประกายแห่งสวรรค์ที่สถิตอยู่ในตัวเรา คือสิ่งที่เชื่อมโยงเราไว้กับต้นกำเนิดแห่งสวรรค์ อันเป็นบ้านที่แท้จริงของเรา ประกายแห่งสวรรค์นี้ คือเศษเสี้ยวหนึ่งของพระเจ้าที่อยู่ในใจเรา เป็นบ่อเกิดแห่งความรัก ความเมตตา และความกรุณาที่เราสัมผัสได้ ด้วยประกายอันพิเศษนี้ เราจึงสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา และเริ่มต้นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อเราค่อยๆตื่นขึ้น เราจะทะยานขึ้นสู่ที่ใด ในเบื้องต้น เราจะทะยานขึ้นสู่ตัวตนที่สูงกว่าของเรา เมื่อดวงวิญญาณตื่นจากห้วงนิทราแห่งการหลงลืม ซึ่งเป็นผลมาจากการตกลงสู่โลกแห่งวัตถุ มันจะตระหนักว่าตนเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า และสลายการแบ่งแยกที่เกิดจากความเป็นคู่ตรงข้าม การเข้าใจว่าความหลากหลายเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว เป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งเดียว และหนึ่งเดียวคือพระเจ้า คือเอกภาพที่สมบูรณ์ หากพระเจ้าอยู่ในใจเรา หากประกายอันงดงามของพระเจ้าในตัวเราได้แผ่ปีกออก และเชื่อมโยงเรากลับสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ภาพลวงตาก็จะค่อยๆจางหายไป แม้ว่าโลกจะยังคงหมุนเวียนอยู่ในวัฏจักรแห่งความขัดแย้ง และความเป็นคู่ตรงข้าม แต่เราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว และเมื่อความเจ็บปวด ความไม่เข้าใจ ความไม่ลงรอยกัน หรือการไม่ให้เกียรติเกิดขึ้นในชีวิต เราจะรู้ว่าสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างนั้นกำลังกระทำไปอย่างมืดบอด โดยขาดการเชื่อมต่อกับพระเจ้าในตนเอง และยังไม่ตระหนักถึงการดำรงอยู่ที่แท้จริงของตน ความหลากหลายทางจิตวิญญาณ เป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะของโรงเรียนที่สวยงามแห่งนี้ ที่เรียกว่าโลก ผู้ที่สามารถผ่านพ้นความหลากหลายนี้ ไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว แห่งรักที่ไร้ขอบเขตได้ ก็คือผู้ที่สามารถรักตนเองได้ และจากจุดนั้นจึงเข้าใจว่าในความหลากหลายนั้น มีพระเจ้าสถิตอยู่ อิซาเบล กราเซีย มาร์ติเนส จิตวาเนตแปลและเรียบเรียง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ